จ้าวลู่ซือหลั่งน้ำตากลางงานวันเกิด ไม่คิดว่าจะมีคนรักเธอขนาดนี้ อายุเข้าสู่วัย ยี่สิบห้า ปีเต็มสำหรับจ้าวลู่ซือ เจ้าลูชี่ นางเอกสุดฮอตแดนมังกรที่ครองใจแฟนคลับทั่วทั้งเอเชีย และวันเกิดปีนี้จ้าวลู่ซือ ก็ได้จัดงานแฟนมีตติ้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ้าลูซีลูลูแลนด์พบปะแฟนๆที่คอยรักและ support กันมาหลายปี งานนี้ จ้าวลู่ซือจัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้น แสดงกู่เจิงพร้อมโชว์โซเล่เปียโนมอบบทเพลงอันไพเราะให้แฟนๆ ได้ฟังกันอีกด้วย แต่ที่หลายคนเห็นแล้วต่างอึ้งไปตามๆกันคือชุดที่เธอเลือกใส่ดูสวยดูแซ่บโตเป็นสาวขึ้นมากๆหุ่น หน้าผม makeup costume เต็มสิบไม่หักสักแต้ม จ้าวลู่ซือบอกทุกๆคนว่า ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาแบบฉัน กลายเป็นคนที่พิเศษมากๆ